สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว มื้อนี้สาวเพียวสิพามาเฮ็ดของหวานอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดน้ำหวานเนาะ เติมน้ำตาลอีกแล้ว อันนี้ในหมากมี่ ไผเคยเอามาเฮ็ดอันน้ำหวานแหน่ ในหมากมี่อัน สาวเพียวสิว่าสิเอามาซุป <laughs> แต่มันแก่โพด สาวเพียวสิมาเฮ็ดน้ำหวานเด้อ ไผยังบ่เคยลอง แล้วก็สิมีอันนี้ มันสีส้มเฮานะพี่น้อง มันอันหยังก็ มันส้ม มันอัน มันด่างหั้นล่ะ ก็มีสาคู ก็สิหยังก็ ของหวานนี่สิตั้งชื่อจั่งใด สาวเพียวเฮ็ดมั่วไปเด้อ มันบ่มีชื่อเด้อ สิว่าอันหยังก็ สาคูมัน <laughs> ในหมากมี่ <laughs> เป็นหยังล่ะ <coughs> มีสามอย่างเนาะ อันดับแรกนะ สาวเพียวเอาไปต้ม แต่ว่ายังบ่ทันสุกเด้อ อันนี้ เฮาสิเอามาแกะเอาเปลือกข้างนอกเพิ่นออก สิไปต้มอีกเทื่อหนึ่ง เฮาก็จั่งสิอันเอามาปรุงได้เนาะ เพิ่นยังบ่ทันสุกดี มันบ่แม่นในหมากมี่ที่แบบเพิ่นสุกแล้วหั้นนะ มันเป็นในหมากมี่แก่ซื่อๆ ที่ว่าเอามาว่าสิเอาไปต้มซุปหั้นล่ะ แต่รู้สึกว่ามันแก่โพด มันกลายอันซุปแล้วนะ เลยเอามาต้มเอาในเพิ่น เอามาเฮ็ดน้ำหวานเนาะ สาวเพียวมาปอกเปลือกเลย พี่น้อง สาวเพียวแกะอันนี่เม็ดหมากมี่เรียบร้อยละ อันสาวเพียวก็สิไปต้มอีกเด้อ เพราะว่ามันยังบ่ทันสุก เพราะว่าต้มหน่อยเดียวให้มันลุ่นออกจากอันนวลมันได้ง่ายๆนะ ไปต้ม เอาเกลือใส่นี่เลย ไปพี่น้อง ค้างหม้อละ ไปต้ม พี่น้อง เฮาแกะเปลือกข้างนอกมันแล้วเด้อ เอามาต้มจักหน่อย เพิ่นสุกดี เอาย่ำฝาไว้ ไว้เฮาไปเตรียมมันไว้บัดนี้ ใส่หลายแนว ไปบัดนี้ น้องเฮามาปอกเปลือกมันด่างเฮาเด้อ สาคูมันด่างในบักมี <laughs> เสียดายมันในมันก็เลยว่า สาวเพียวก็บ่เคยเฮ็ดดอก เอาในมันมาเฮ็ดอันน้ำหวานนะ ก็เลยว่า มันแก่แล้วเสียดายในมัน ก็เลยว่าเอามาลองเฮ็ดน้ำหวานเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใดมัน ก็สิได้อยู่หั้นแหละเนาะพี่น้อง เฮ็ดอันใส่ตู้เย็นไว้ให้ตากล้องน้อยเฮา ไปโรงเรียนมาแล้วมาจั่งมากิน อากาศร้อนเด็กน้อย เขาก็มักกินนะน้ำหวาน แซ่บสุดกะของหวานกับน้ำหวานนี่แหละพี่น้อง อันยามร้อนเฮ้ย เพราะว่ากินข้าวก็คือสิบ่เจริญอาหารปานใดแหละเนาะ <laughs> เพราะว่ามันร้อน น้ำนี่กินแซ่บกว่าข้าวอีก กินน้ำกินยามใดก็บ่อิ่มบ่ พี่น้องปอกเปลือกมันก่อนเด้อ พี่น้อง เฮาอันปอกเปลือกแล้วเฮาก็เอาไปล้างน้ำเด้อ เฮาก็สิมาซอยเฮ็ดเป็นตอนแบบเฮาต้องการแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเลยแหละ ให้มัน หยังก็ ตอนที่เฮาต้องการแบบเฮามักหั้นนะ มันคือแข็งแท้ <laughs> เจ็บมือไปเบิด อ้าว สาวเพียวก็สิหั่นเป็นตอนเป็นคล้ายลูกเต๋าเนาะ นั่น <laughs> หั่นแบบว่าให้มันสุกง่ายๆ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน อากาศมันร้อนเนาะ หากินแต่แนวหวานๆ นี่แหละ สาวเพียวก็ได้ เฮ็ดอันกับข้าวหลายก็ย้านพี่น้องอยากได้อันแนวคลายร้อนหั้นนะ สาวเพียวขอของคลายร้อน ที่จริงต้องเป็นอันพุ้นน่ะ กะแล่ม เป็นหวานเย็น เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งขูดพุ้นน่ะ <laughs> น้ำแข็งใสหั้นนะพี่น้อง น้ำแข็งขูด ເອົາ ນ້ຳຫວານນີ້ກໍໄດ້ຄືກັນລະ แช่ตู้เย็นไว้มันก็เย็น. หั่นแบบนี้เด้อพี่น้อง เฮ็ดเป็นลูกเต๋าน้อยๆ เพิ่นสุกไวแล้วก็เพื่อความสวยงาม. หั่นยาก มันสิเอามือเจ้าของไปพร้อม โอ้ย ทุลักทุเลอยู่นี่ อีแม่เอ้ย <laughs> พี่น้องมาเบิ่งในหมากมี้เฮาบัดนี้ น่าจะได้แล้ว เพราะว่าสาวเพียวจะไปต้มอีกรอบหนึ่งนำสาคูอีก. เฮาก็ตักขึ้นเลยเนาะ ตักขึ้นเลย สิเอาไปล้าง เพราะว่าเปลือกดำๆ เพิ่นลุ่นออก <laughs> ฮ้อน เอาแล้วล่ะ เอาไปล้างบัดนี้. พี่น้อง เฮาก็ต้มสุกแล้ว เฮาสิเอาตรียมต้มสาคูต้มอีหยังเด้อ ไป เอาหม้อค้างไปตั้งไฟก่อน เอาน้ำลงใส่หม้อ ประมาณนี้แหละ กะเอาก่อน เดี๋ยวเฮาก็จะถ้าน้ำเฮาฟดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮาจั่งใส่สาคู เร่งไฟบัดทีนี้นะ ถ้าน้ำฟดก่อน พี่น้อง สาวเพียวก็สิผ่าเคิ่งในมังมีก่อนเนาะ เพราะว่าย้านมันบ่เข้าเนื้อเข้าเกลือ <laughs> บ่เข้า ความหวานสิบ่แทรกเข้าถึงในเพิ่นหั้นนะ สาวเพียวก็เลยต้องผ่าก่อน เพราะว่ามันสิบ่ซึมเข้าข้างใน ถ้ามันหนาเกินไปหั้นนะ ก็เลยต้องผ่าก่อน ยังบ่เคยลองเด้อพี่น้อง <laughs> ยังเอามาเฮ็ดน้ำหวาน สาวเพียวก็คิดไปเอง เพราะว่าเคยกินในอีหยังก็เพิ่นว่าเอามาแต่ทางเหนือ แต่เพิ่นเอามาเฮ็ดน้ำหวานนะ รสชาติคล้ายอันนี้แหละ แต่สาวเพียวแบบคิดชื่อบ่ออก ที่เพิ่นเอามาเฮ็ดน้ำหวานนะ แบบว่าเป็นแบบนี้แหละ คล้ายๆ กันเนาะ สาวเพียวว่าน่าจะแทนกันได้เนาะ มันเป็นรสชาติแบบกรุบๆ กรุบๆ คือกันหั้นนะ สาวเพียวว่าน่าจะแทนได้ เอา อื้อหือ ฮ้อนแท้ พี่น้อง สาวเพียวกะน้ำฟดแล้ว สิใส่สาคูลงไปเด้อ ก่อนเฮาสิใส่สาคู เฮาต้องให้น้ำฟดแฮงๆ แล้วกะเพื่อบ่ให้สาคูเพิ่นติดกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้น้ำฟดๆ แฮงๆ เลย แล้วก็เฮาก็คนบัดนี้ก่อนเด้อ แล้วเอาลงไปเลย คนบัดนี้ บ่ให้สาคูติดกัน เพื่อเพิ่นแยกตัวออกจากกัน ก็คือกันเฮาต้มอันนั้นล่ะ ต้มไข่มุก ต้มไข่มุกก็ต้องให้น้ำฟด บ่ซั้นน่ะมันเปื่อยเละติดกันเลย นี่ เพิ่นก็จะประมาณนี้ล่ะ บ่ติดกันแล้ว สาวเพียวก็สิใส่มันเด้อบัดนี้เด้อ ใส่มันกับใบเตยลงไปเพิ่มความหอมเนาะ นี่ มันส้ม มันหวานเฮาเนี่ย มันหวานญี่ปุ่นก็ได้ เพิ่นเอิ้นดอกว่า คือหลายแท้นะ <laughs> ยังสิเม็ดบักมี่อีก เอาลงไปกวนพร้อมกันเลย <laughs> กระเทินเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันหลาย เม็ดบักมี่ก็เบิ่งดู เต็มถ้วยพุ้นนะ เดี๋ยวเด้อ เม็ดบักมี่เพิ่น เฮาค่อยลงไปทีหลังอีก เฮากวนสาคูเพิ่นให้ได้ที่ก่อน อื้อหือ หอม หอมอันนี้ล่ะ เป็นตาน้อยแท้ว่าสาคู เฮาก็กวนไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อบ่ให้สาคูเพิ่นติดก้นหม้อ แบบนี้ถ้าเพิ่นยังบ่ทันสุก น้ำมันแห้ง เฮาก็เติมน้ำลงไปได้อีก พวกน้ำตาลนี่เฮาค่อยใส่ทีหลังเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาใส่ก่อน ถ้าเฮาใส่ตอนนี้ น้ำตาลเพิ่นสิไปรัดโตสาคู และสิเฮ็ดให้สาคูเพิ่นบ่สุกนั่นเองเนาะ เฮาค่อยไปใส่ตอนสุดท้ายที่สาคูเฮาได้ที่แล้ว ที่ว่าอันมันนี่ก็หั่นเป็นน้อยๆ เพื่อให้เพิ่นสุกง่าย พร้อมสาคูไปเลย อันของหวานนี่แบบนี้แหละ อันถ้าเพียวแบบบ่ค่อยเฮ็ดนะพี่น้อง มันหลายขั้นหลายตอนหลาย มันใช้เวลา เฮาต้องแบบใจเย็น เฮ็ดของหวาน ถ้าเพียวแบบคนบ่ค่อยใจเย็นปาน <laughs> เวลาอากาศร้อนนี่ก็ โอ้ย นานแล้วแท้ <laughs> เพื่อซั่วสิได้กิน แต่กะเฮามักกินพร้อมนะ ก็พอได้อยู่ <laughs> อดเอา ร้อนก็ได้ เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องพร้อมเนาะ พี่น้องบางคนเพิ่นก็ขอมา หั้นแหละ เฮากวนไปจนเพิ่นได้ที่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เฮากวนไปจักบึดละ อันน้ำแห้ง สาวเพียวเติมน้ำลงไปอีก เพราะว่าสาคูเพิ่นยังบ่สุก อันลืมบอกเนาะ อันคนลาวเพิ่นเอิ้นอันของหวานนั่นเป็นน้ำหวานเด้อพี่น้อง นี่สิเข้าใจผิดว่าน้ำหวานแบบส่งอ๋อนะ <laughs> มันบ่แม่น เขาเจ้าเอิ้นน้ำหวานนั่นพี่น้อง นี่ ใส่มังมี่ลงไปบัดนี้ เม็ดมังมี่ โบ้ย เต็มหม้ออาญะ จักอยู่ไสสาคูข้อยบัดนี้ <laughs> เพิ่นยังบ่ทันสุกดีเด้อพี่น้อง เฮาก็กวนไปอีก แล้วค่อยใส่น้ำตาลบัดสุดท้ายเด้อพี่น้อง อันหม้อขางนี่ก็ใช้ได้สารพัดประโยชน์ มันมีหม้อเดียวนะ หม้ออื่นน่ะเพไปละ อันใดที่เฮาแบบยังพอใช้ได้อยู่ มันยังบ่ได้จำเป็นปานใด เฮาก็บ่ได้ซื้อใหม่นะพี่น้อง คือคุมื้อนี้เงินทองมันหายากเนาะ อันใดแบบเฮาพอยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไป มันบ่ได้ใช้หลายอย่างคืออันหยังก็ช่องใหญ่ๆ ที่เพิ่นเฮ็ด อันเฮ็ดแบบของหวานโดยเฉพาะหั้นนะ บ่ได้ใช้แบบกระทะอันเหลืองหั้นนะ กระทะทองนะเพิ่นเอิ้นนะ เฮาก็บ่ได้ใช้ปานนั้น เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นทุกอย่างอยู่แล้ว อันน้ำหวานนี่ก็ได้ เฮาก็เฮ็ดเป็นบางอย่าง ถ้าต้มทอด เฮ็ดน้ำหวานได้เบิด <laughs> อันหม้อขางอันเดียวสารพัดประโยชน์ กวนไปจนพุ้นแหละพี่น้อง ให้เพิ่นนั่นใสขึ้นกว่านี้ก่อน เอา โอ้ย สุกแล้วพี่น้องเอ้ย สาวเพียวได้สุกนะ <laughs> บ่แม่นน้ำหวานได้สุก เอาพี่น้องครับ แพรวกวนได้ เพิ่นก็เป็นตะกบตะเคียนนี่ เพิ่นก็เริ่มใสแฮงหลาย ก็ส่ำนี้ก็โอเคได้แล้วเนาะ เฮาก็สิขั้นตอนต่อไปใส่อันน้ำตาลมะพร้าว อันนี้เพิ่มความหอมกลมกล่อมเพิ่น เพิ่นจะหวาน หวานบ่แฮงน้ำตาลอันนี้ บ่คือน้ำตาลทรายเฮา ก็ใส่เกลือ เค็มซะเนาะ กะน้ำตาลทราย โอ้ย บ่คนนะ มันติดก้นหม้อพี่น้อง เฮามักหวานหลายก็ใส่หลาย มักหวานน้อยก็ใส่น้อย บ่มักก็บ่ต้องใส่ <laughs> มันก็สิบ่หวาน ถ้าบ่ใส่ เดี๋ยวเด้อ เอาบัดคักๆ ก่อนนะ ก็ได้ประมาณนี้แหละนะพี่น้อง สาคูเฮาก็สุกเบิดทุกอย่างละ อันขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็สิมาอันนี้ก็ราดกะทิเนาะ เฮาเฮ็ดแบบนี้ มันบ่ได้มีน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิเฮ็ดเหลวๆ แบบนี้แหละ ก็คือแบบนี้ เฮาก็เอากะทิมาราดหั้นนะ ก็บ่ได้มีน้ำเด้อ บางคนเพิ่นสิเข้าใจว่ามันมีน้ำ ซดน้ำ บ่แม่นเด้อ เฮ็ดราดกะทิแบบนี้ ความหวานบ่ได้เลยพี่น้อง เอาน้ำตาลที่บ่หวานน้อยเดียวเนาะ เอา ว้าย หาเพี้ยวมันสิได้ตัดขาได้ <laughs> ของหวานเนาะ มันก็ต้องหวานแน่แหละพี่น้อง เพื่อราดกะทิอีก ชิมแล้วมันบ่หวาน เอาได้แล้วพี่น้อง เฮาก็ไปเคี่ยวกะทิเลย ไป พี่น้องใส่เกลือนะ นี่เฮาสิมากวนกะทิ ก็ใส่น้ำตาลจักหน่อย บ่ใส่หลาย เพราะว่ามันก็หวานละ เฮาบ่ได้แบบให้เพิ่นฟดจนแยกชั้นเด้อพี่น้อง แค่ว่าให้เพิ่นฮ้อน แล้วน้ำตาลกับเกลือเพิ่นละลายแล้วก็พอเลย หม้อก็ก้นกระดุดกระดิดอยู่ <laughs> อันคนก็กระดกกระเดกอยู่ ให้เพิ่นมีอายความฮ้อนขึ้นแล้วก็ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวให้คนให้น้ำตาลเพิ่นละลายจักหน่อย โอ้ เพื่อสิแล้ว ปาไป 5 ชั่วโมง เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน เดี๋ยวเช็คความร้อน ได้ละ เอาพี่น้อง ฮຽບຮ້ອຍ. พี่น้อง สาวเพียวตักมาละ นี่ อันน้ำหวานอัน <laughs> เห็นอยู่บ่พี่น้อง สาวเพียวก็กะบ่ถืก อันน้ำหวานหยังเกาะ ในมังมี สาคูในมังมีกับอันนี้ เดี๋ยวสาวเพียวราดอันนี้ก่อน ราดน้ำกะทิก่อน เฮาก็จะกินประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็นบ่ โอ้ ฮ้อน นี่ <laughs> พี่น้องซิมเด้อบัดนี้เด้อ สาวเพียวเฮ็ดบ่หวานหลาย เพราะว่าหวานหลายมันสิแหดคอ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน ในมังมีมันก็กรุบๆ เพราะว่ามันเป็นในมังมีแบบกลางๆ นะ มันก็บ่แก่ แล้วก็บ่อ่อน อยู่กลางๆ มันก็เลยแบบ ความมันก็จะบ่ค่อยมีปานใด แต่ว่ามันเฮ็ดใส่ของหวานแล้วมันลงโตกันนะ แซ่บพี่น้อง มากินนำกัน หั้นแหละพี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกท่านหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้ะพี่น้อง ก็คลิปนี้สาวเพียวก็ถ่ายเองก็สิเห็นหยังก็บ่ชัดบ่เจน เห็นหยังก็มันภาพก็สิบ่งามบ่หยัง ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ไผหยังก็ ไผเข้ามาใหม่ก็ฝากช่องน้อยๆ บ้านๆ แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้สาวเพียวเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี